สบายดี สบายดี สวัสดีพี่ๆ FC เบิดทุกคนเด้อ สบายดีกันตอนแลงทุกคน ตอนที่ถ่ายคลิปวิดีโอนี้อยู่ก็คือตอน 2 ทุ่มเนาะ แล้วพี่ๆ FC ฮับชมคลิปวิดีโอนี้กันตอนจักโมง คอมเมนต์บอกน้องลี่แด่เด้อทุกคน สำหรับเรื่องราวของคลิปวิดีโอนี้เนาะทุกคนเนาะ เป็นคลิปที่ FC ทางฝั่งไทยเพิ่นส่งมาให้น้องลี่หลายแฮง และน้องลี่เองก็ไปเห็นมาในติ๊กต็อกนำเนาะทุกคนเนาะ เพราะว่าเป็นคลิปที่กำลังโด่งดังแฮงๆ ทั้งในไทย ในลาว แล้วก็ในเวียดนามเนาะทุกคนเนาะ แบบโด่งดังแฮง ข่าวทุกๆ ช่องที่แบบเป็นระดับต้นๆ ของประเทศเวียดนามนำเสนอข่าวนี้เนาะทุกคนเนาะ น้องลี่เองก็เลยโอเค สิเอาคลิปนี้มาให้พี่ๆ FC ได้เบิ่งนำกันเนาะทุกคนเนาะ น้องลี่เองเชื่อว่า FC กะคือสิเห็นคลิปนี้ไปแด่แล้วเนาะทุกคนเนาะ ก็คือชายสองคนเนาะทุกคน ชาวเวียดนามเนาะ เพิ่นโผล่มาจากป่าช่องจอมเนาะทุกคนเนาะ สภาพเพิ่นก็แบบ โอ้ อิดโรยขนาดเลยเนาะ ชายแบบ ชายผู้หนึ่งหั้นนะทุกคน อายุเพียงแต่ 18 ปีเท่านั้นเนาะ ยังน้อยขนาดเลยเนาะ แล้วกะตามร่างกายของเพิ่นหั้นเป็นมีร่องรอยการถูกทำลายเนาะทุกคนเนาะ เพิ่นหั้นได้เข้ามาขอความช่วยเหลือจากคนไทยเนาะทุกคนเนาะ และคนไทยก็ได้ให้ความช่วยเหลือของเพิ่น ปาด คนในประเทศเวียดนาม สื่ออยู่ในเวียดนามนะทุกคน แบบเพิ่นให้ความสำคัญกับข่าวนี้แฮง เพิ่นขอบใจคนไทยขนาดเลยที่ช่วยเหลือคนประเทศของเพิ่นเนาะ แล้วกะเพิ่นคาดว่าหรือ ณ ตอนนี้น่าจะแม่นสองคนชาวเวียดนามนี้เนาะ น่าจะถูกหลอกไปให้ไปเป็นสแกมเมอร์อยู่ที่ประเทศแคนโบเดียเนาะทุกคนเนาะ คาดว่าแนวนั้นเนาะ และน้องลี่เองก็เลยสิพาทุกคนมาเบิ่ง ปาด น้องลี่เองละเห็นแล้วก็ขอบคุณคนไทยนำเนาะ ที่เพิ่นให้ความช่วยเหลือเนาะ ให้ความช่วยเหลือในที่นี้ก็คือ อันนี้คือน้ำใจของคนไทยเนาะ แต่หลังจากนั้นก็เจ้าหน้าที่ตำรวจเพิ่นก็น่าจะไปปฏิบัติตามหน้าที่ให้มันถูกต้องเนาะทุกคนเนาะ สิส่งกลับประเทศบ่ หรือว่าอีหยังจั่งใดกะ อันนี้กะให้เป็นหน้าที่ของเพิ่นเนาะ คลิปวิดีโอนี้น้องลี่เองอยากนำเสนอในมุมที่คนไทยเพิ่นช่วยเหลือเนาะ บ่ว่าสิมาจากไส ตกทุกข์ได้ยากมาจากไส คนไทยเพิ่นพร้อมช่วยเหลือจั่งซี้นะเนาะทุกคนเนาะ คลิปวิดีโอนี้น้องลี่เองสินำเสนออยู่สองคลิป คลิปแรกก็คือเป็นภาพบรรยากาศวินาทีที่คนไทยเพิ่นช่วยเหลือ คลิปที่สองก็คือสิเป็นคลิปความขอบคุณจากคนเวียดนามโดยเฉพาะเลยเนาะทุกคนเนาะ โอเค ไป เดี๋ยวเฮาไปเบิ่งคลิปนี้กันทุกคน
Come here, come here, okay. You two person, two person.
โอเคโอเคโอเค come here come here.
เพิ่นมีความย้านเนาะทุกคนเนาะ
โอเคโอเค เวียดนาม
ชายเสื้อสีดำนะเพิ่นอายุหากะ18 ปีเนาะ
อ๋อ โอเคเลยโอเคโอเค โอเคโอเค police โอเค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  don't worry
นายคุณจับผมจับเวียดนามได้สองคนอ่ะนั่งนี่ ครับครับ
โอเค
มันเดินมาจากหน้าช่องอะครับ
พูดอ๋อโอเคโอเค
ครับอยู่ตรงข้ามตลาดนะครับ
อ๋อโอเคโอเคโอเคมีสองคนโอ้โห
ครับครับนาย
ท่ามกลางแบบเสียงระเบิดทุกคน
อันนี้ลงใช่ไหม
ไม่ทราบเลยครับ
โอ้เดินออกมาได้ยังไงวะเนี่ย
ครับด่วนให้20มาหน่อยครับ
Yeah, just Thailand.
ไปแล้วครับโอเคแค่นี้ก่อนครับ
Yeah. You're เวียดนาม
ครับอยู่ตรงข้ามตลาด
กัมพูเชียกัมพูเชีย
ใกล้ๆตู้ออมสินครับ
กัมพูเชียเวียดนามกัมพูเชีย
ตู้กัมพูเชีย
โอเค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 
ครับเวียดนามสองเลย
โอเค ผมคิดว่าน่าจะต้องมีมาอีกแน่นอน
มีมา
ใช่
แหมปีมันฟ้องไปเลยสาม
สาม
อี
เอาอีกหนึ่งอยู่ไหน
กคนอยู่ไหนอีกคนอยู่ไหน
อีกคนหนึ่งอยู่ไหนกำเลยทีนี้
ป้องมันสาม
เจ๊เจ้าใช้แอปแปลภาษาก็ได้เราใช้แอปแปลภาษาเวียดนามเหรอมีสามคน
สามคน
อีกคนนึงยังไม่ออกมาแน่นอนอ่ะ
เขาอยู่ข้าวแล้ว
โอเคเอาข่าวมาให้เขาแน่พี่โรจน์พี่โรจน์เอาข่าวมาให้เขาแน่หิวข้าวถามเขาว่าอีกคนนึงอยู่ไหน
เพิ่นอยากกินข้าวเนาะคนไทยก็ให้ความช่วยเหลือเอาข้าวเอาน้ำให้กินทุกคน
ถามเขาว่าอีกคนนึงอยู่ไหน อันนี้เป็นคน
ป้าครับนี่ก็น้ำบัตร
เวียดนามจีนนะครับไม่แน่ใจนะครับหนีออกมาจากพรมแดน
มีบัตรครับนี่มีบัตร
นะครับผมช่องจอมนะครับคาสิโนนะครับผม
ครับมีบัตรได้
โอสเมดนะครับเหมือนหนีตายมานะครับผม
ครับพี่
Sorry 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 โห
ผมนี่ผมจับได้เวียดนามสองคนนี่
โอ้โห
เพราะผมแจ้งผู้
โอ้โอเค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 มีแต่รอยบาดแผลเต็มเลยโอเคโอเคกินข้าวกินข้าวเมื่อกี้เขาว่าอย่างไรได้ถามเขาบอกว่าอีกคนนึงอยู่ใส่
นี่แล้วผม
นี่ใช้แอปแปลภาษาโอ้โหแปลเลยแล้วก็ถามเลยว่าอีกคนนึงอยู่ไหนบอกว่าไม่ต้องกลัวให้เข้ามาเลยแล้วบอกเขาว่าอยู่ไหนเดี๋ยวเจ้าหน้าที่ไปรับตัวมาก็ได้โอ้พี่โรดเบิ้งแขนเบิ้งขาเหาะมีแต่ห้อยโหลดหนาม
เดินออกมา
เออใช่ยังเด็กน้อยอยู่เลยไหมแต่ละคนนี่จะมาเบิ้งเนี่ยเอ้าเนี่ยโอ้
ตายดีนะเสือมัน
เออ
โรงเรียนประเทศเขาได้เสือกีฬา
เออยังสั่นอยู่เลย
ปวดปวดแล้วเนาะ
โอเคครับผมนี่เจ้าหน้าที่ก็มาถึงแล้วนะครับ
อีกคนสองคนบอก
มีคนหนึ่ง มีคนหนึ่งมันน่าจะอยู่ในป่านี่แหละ
น่าจะอยู่ในป่า
ใช่
ไม่เขาเดินมา
<laughs>
ไม่ได้ฝั่งนู้นนะ
เดินมา นายเขากินข้าวกินน้ำแล้วป่ะ
ครับกินข้าวก่อน
เบิ่งจากห้อยแล้วบ่แม่น กว่าจะออกมาได้ไม่ใช่ง่ายๆเลย
พูดเลยใช่ไหม
เขาบอกเขามา3 คนครับ
เขาไม่ขัดขืนเราเนาะ
ใช่ใช่ใช่ไม่ได้ขัดขืนมาขอความช่วยเหลือ
คนนี้สั่นแรง
ผมว่าอีกคนนึงมันน่าจะติดป่าอยู่แถวนี้เลยเนี่ย เวียดนามมีบัตรคนเดียวครับ
ไม่ใช่คนไทย
คือเรามองดูยังไงไม่ใช่คนไทยแน่นอนครับ ใช่ น่าจะโดนมาหนักอ่ะดูจากสภาพร่องรอยแขนขา ดูขาเขาเนี่ย เนี่ยสั่นเลยเนี่ยครับใช่ ไม่ต้องกลัวไม่ต้องกลัวไม่ต้องกลัวโอเคไม่ต้องกลัว ไม่ต้องกลัวโอเคโอเค
ยิงไป ยิงมา ยิงไปยิงไปยิงไป
ไม่โอ้ยหมอนี่มันยานเลยนี่
เพิ่นย้านเนาะเพิ่นจนแบบสั่น
สั่นนี่
โอเคโอเคโอเคไม่ต้องกลัวไม่ต้องกลัว Thailand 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 very good โอเค Thailand very good มันย่านพี่โลดย่านจนทองไงเลย สั่น โอเคโอเค Thailand very good very good Thailand โอเคโอเค โอเค โอเคโอเค
นี่เสือเล็กหน่อยเรียนโรงเรียนเลยแต่
แล้วจังไดต่อเนี่ยหาตำรวจเหรออ๋อโอเค โอ้มันสั่น
หิวมากเลยให้กินข้าวก่อน
10แล้ว
มันเหลืออีกคนหนึ่ง
3 4 15
มันบอกว่าหลงป่า
16 17 18อ๋อโอเคโอเค
นี่แหละ
โอเคนี่ นี่
เพิ่นกับทุกคนพยายามช่วยเนาะพยายามแบบปลอบใจ
เหลือคนหนึ่ง
เลยคน
สวัสดีค่ะ ทั้งหมดพวกพี่เป็นคนไทย น้องอันอันเป็นคนเวียดนามน่ารักของพวกพี่นะคะ แล้วก็ตอนนี้หนูได้ดูข่าว อยู่ที่ประเทศไทยค่ะทุกคนข่าวนี้
โอเคโอเค police โอเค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  don't worry
คุณกับผมจับเวียดนามได้สองคน
ข่าวนี้ ดังมากๆที่เวียดนามตอนนี้นะคะพวกพี่เพราะว่า สองคนเวียดนามหนี ประเทศเขมรแล้วก็ถึงประเทศไทย ได้ตำรวจไทย ช่วยเหลือคนเวียดนามนี่หนูคิดว่าน่าเจอสองคนนี้ หนีจากเขมรอยู่ที่คาสิโนหรือเปล่าหนูไม่แน่ใจค่ะ แต่ว่าดูน่าสงสารมากค่ะ คนเวียดนามตอนนี้เขาพิมพ์เยอะมากเขาบอกว่านี่ คอมเมนต์หนูอ่านได้หมดเลยเขาบอกว่าขอบคุณประเทศไทยมากๆที่ช่วยเหลือเวียดนามแล้วก็คนเวียดนามจะไม่ลืมเรื่องนี้ค่ะคนไทยใจดีมากตอนนี้คนเวียดนามเขาเชื่อใจแล้ว ว่าประเทศไทยมีคนใจดีเต็มเลยค่ะพวกพี่ เขาไม่กลัวว่าสองคนนี้ เป็นเฟกคนเขมรหรือเปล่า เพราะว่าที่ไทยกับเขมรตอนนี้กำลังสงครามเยอะมาก อันตรายมากตอนนี้ ดีใจมากเพราะว่าเจอกันคนตำรวจที่ประเทศไทยช่วยคนเวียดนามค่ะทุกคน หนูมีความสุขมากๆเวลาหนูดูวิดีโอนี้ หนูก็เห็น นี่หนูก็เห็นอันนี้
ช่องนะครับ
สามหมา
รถหนีบ่ว่า
สามหมาอยู่ที่วิดีโอ สามหมาหมาของไทยนี่เขาชอบคนเวียดนามแล้วค่ะ พวกพี่ เวลา หนูไปที่ไทยหนูเห็นหมาเยอะมากแล้วก็เขาชอบ หนูค่ะทุกคน แต่ว่ายังไงก็เลย ตอนนี้คนเวียดนามคิดว่าประเทศไทยคือประเทศดี ที่สุดแล้วค่ะพวกพี่มั่นใจหนูได้นะคะ ตอนนี้เวียดนามจะอยู่ข้างๆกับประเทศไทยนะคะทุกคน ใจรัก เราจะเป็นเพื่อนนานๆนะคะไม่มีวันเลิกกันนะคะน้องอันนันบอกแล้ว ว่าน้องอันอันเป็นคนเวียดนามค่ะน้องอันอัน จะเป็นคนทำสองประเทศสนิทสนิทด้วยกันนะคะพวกพี่ ตอนนี้หนูขอบคุณประเทศไทยมากๆทั้งหมดคนไทย จะเป็นประเทศให้ดีที่สุดแล้วก็ช่วยเหลือคนอื่นดูแลคนอื่นดีมากๆค่ะน้องอันนั้นมาเมืองไทย หลายครั้งแล้วไม่มีวันเบื่อเลย มาตลอดชีวิตของน้องอนันต์ก็ได้ค่ะน้องอนันต์ไม่เบื่อค่ะทุกคน หนูรักคนไทยมากๆหนูรักประเทศไทยมากๆค่ะพวกพี่ ขอบคุณมากๆนะคะทหารไทยคุณตำรวจไทยทั้งหมดทุกคนไทยขอบคุณค่ะ
<laughs> ເປັນຈັ່ງໃດກັນແດ່ພີ່ໆ FC หลังจากที่ได้เห็นคลิปวิดีโอนี้แล้วตั้งแต่ต้นจนจบ ປາด มันมีหลายความรู้สึกขนาดเลยสำหรับน้องลี่เนาะทุกคนเนาะ ความรู้สึกทำอิดเลยก็คือรู้สึกดีใจนำเพิ่นเนาะ ดีใจแนวใดก็คือดีใจที่เพิ่นได้ข้ามมาประเทศไทยได้เนาะทุกคนเนาะ ถ้าหากเพิ่นอยู่พุ้นบ่ฮู้ว่าเพิ่นสิเป็นตายร้ายดีจั่งใดจั่งซี้นะทุกคนเนาะ เวลาเพิ่นข้ามมาไทย ทุกคนสังเกตเบิ่งคำเว้าอยู่ในคลิปที่เพิ่นพยายามปลอบเนาะ พยายามปลอบสาวเวียดนามสองคนหั้นเนาะ แต่ว่าเพิ่นบ่ฮู้ภาษา เพิ่นฟังบ่ออกเนาะ เบิ่งน้องผู้ใส่เสื้อดำนะทุกคน เพิ่นเป็นน้องของน้องลี่เนาะ เพิ่นหากะอายุ 18 แล้วต้องเจอเหตุการณ์จั่งซี้นะ โอ้ มันเป็นตาย้านอีหลีเด้เนาะทุกคนเนาะ เบิ่งเพิ่นจนสั่น สั่นแล้วก็ไห้เนาะทุกคนเนาะ แล้วก็แถวนั้นน่ะได้ยินเสียงแบบเสียงระเบิดจั่งซี้นะทุกคนเนาะ เขาเจ้าแบบ เขาเจ้าน่าจะกำลังสับสนอยู่ว่าอันนี้เวียดนามหรือแคนโบเดีย อันนี้ไทยหรือแคนโบเดียซี้นะเนาะทุกคนเนาะ แรกๆ นะ เขาเจ้าแบบย้าน แล้วพอได้ยินแบบคนอยู่ในแถวนั้นเพิ่นปลอบเนาะ แล้ว Thailand very good, Thailand very good แนวนี้ละ เพิ่นก็จึงแบบเฮ็ดแนวนี้ตอบเนาะทุกคนเนาะ แต่ว่าด้วยความย้านน่ะเนาะทุกคนเนาะ ປາด น้องลี่เองเข้าใจถึงความรู้สึกเลยเนาะทุกคนเนาะ เพิ่นบอกว่าข่าวของเวียดนามเนาะ บอกว่าชายสองคนนี้เนาะ คาดว่าคือสิแม่นถูกตั๋วไปเฮ็ดเวียกอยู่ทางพุ้นเนาะทุกคนเนาะ เพราะว่าหลายคนก็ถูกตั๋วไปเนาะทุกคนเนาะ จนเพิ่นหนีออกมาได้ โอ้ น้องลี่เองก็ดีใจนำเพิ่นเนาะ และน้องลี่เองก็อยากขอขอบคุณเนาะทุกคนเนาะ ขอขอบคุณคนไทย ขอขอบคุณที่เพิ่นช่วยเหลือเนาะ เพิ่นแบบบ่ได้แบบปล่อยผ่านหั้นนะทุกคน คนมาขอความช่วยเหลือ เพิ่นก็พร้อมให้ความช่วยเหลือตลอดเวลาเลยเนาะทุกคนเนาะ อันนี้คือน้องลี่เองก็สัมผัสได้ตลอดมาเนาะ แล้วยิ่งไปอ่านเบิ่งคอมเมนต์ทุกคน ทุกๆ คอมเมนต์เพิ่นเว้าเป็นเสียงเดียวกันว่า ทุกชีวิตน่ะมีค่าเสมอสำหรับคนไทยเนาะทุกคนเนาะ แล้วคอมเมนต์น่ะทุกคน คนเวียดนามมาขอบใจคนไทย ขอบใจประเทศไทยแบบหลายแฮงเนาะ ถ้าผู้ใดอยากเบิ่งแบบข่าวออกอยู่ประเทศเวียดนาม ถ้าผู้ใดเล่นติ๊กต็อก พิมพ์คำว่า คนไทยช่วยเหลือสาวเวียดนามจั่งซี้นะทุกคน ข่าวที่ดังๆ อยู่ในเวียดนามนะสิขึ้นมาเลยเนาะทุกคนเนาะ บอกเลยว่าโด่งดังแฮง ณ ตอนนี้เนาะ นี่คือจั่งคอมเมนต์นี้ รักเวียดนาม รักเวียดนามจากประเทศไทยเนาะ อันนี้ โอ้ย อันนี้คอมเมนต์ของคนไทยเนาะทุกคนเนาะ ขนาดสุนัขไทยยังน่ารักใจดีกับต่างชาติเลยค่ะเนาะทุกคนเนาะ คนเวียดนามมาขอบใจหลายแฮงเนาะทุกคนเนาะ ไม่ว่าจะเป็นคนประเทศอะไร คนไทยช่วยหมด เพราะคนไทยใจดี อันนี้น้องลี่เองก็บ่เถียงเนาะทุกคนเนาะ บ่ว่าสิหลบหนีมาจากที่ใด ด้วยเหตุผลอันใด คนไทยเพิ่นกะสิช่วยเหลือก่อนเนาะ หลังจากนั้นกะสิปล่อยให้เป็นหน้าที่ของทางตำรวจเพิ่นเนาะทุกคนเนาะ คือจั่งเพิ่นกะเอาข้าวเอาน้ำให้กินเนาะ พาดนับถืออีหลีทุกคน น้องลี่เองดีใจที่ได้เอาคลิปวิดีโอนี้มาเป็นส่วนหนึ่งในการช่วยนำเสนอให้หลายๆคนได้เห็นความใจดีของคนไทยเนาะทุกคนเนาะ และน้องลี่เองกะหวังว่าถ้าหากทั้งสองคนเพิ่นเนาะบ่ได้เฮ็ดอิหยังผิดกฎหมาย น้องลี่เองกะหวังว่าเพิ่นสิได้กลับประเทศเนาะ กลับไปหาครอบครัว กลับไปหาคนที่ฮักเนาะ น้องลี่เองฮู้เลยว่าคนเสื้อดำทั้งสองคนเนาะ คนเสื้อดำนะเพิ่นอายุน้อยเนาะทุกคนเนาะ น้องลี่เองฮู้แล้วก็สัมผัสได้เลยว่าเพิ่นแบบย้านส่ำใดเนาะทุกคนเนาะ กะสิประมาณนี้แหละทุกคน สำหรับคลิปวิดีโอนี้ น้องลี่เองกะขอขอบคุณแทนคนเวียดนามอีกเทื่อหนึ่งเนาะทุกคนเนาะ โอเค เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าเด้อ สบายดี สวัสดีเด้อ